สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์โอและอาจารย์ท๊อปในรายการ ชมรมโหราศาสตร์เอกอุเทพนิมิตพยากรณ์ค่ะ
ซึ่ง
ทำไมไม่ชูชูมือ
ก็ชูแล้วไงเมื่อกี้
ให้มันจบก่อนเซ เอาลง
แล้ว กดแชร์ออกไปเซ่ คนละเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า
เสียงดัง
แชร์
ทำเสียงดัง
อืม แล้ว อืม กดแชร์ออกไป
ใครเข้ามาแล้วอยากจะถามคำถามนะคะ กดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูนะ ฝากกดติดตามถูกใจเพจด้วยนะคะ เพจชมรมโหราศาสตร์เอกอุเทพนิมิตพยากรณ์นะคะ ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูและพิมพ์คำว่า
แชร์แล้
แชร์แล้ว
ว
ชื่อเล่นคำถามค่ะ กดไลค์กดแชร์ออกไปเพียงคนละเก้าพัน
เก้าพัน
เก้าร้อยเก้าสิบเก้าแชร์
เก้าสิบเก้าแชร์
แล้วพิมพ์แชร์แล้ว
แชร์แล้ ว
ชื่อเล่นคำถามค่ะ สวัสดีค่ะ คุณวันวนิชนะคะ สวัสดีค่ะ
กดแชร์ออกไปแซ่ แล้วอืม
แอบกดแชร์ออกไป แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามพิมพ์มานะคะ
นะ
ขออายุมาด้วยก็ดีนะคะ แต่ไม่ต้องบอกวันเดือนปีเกิดก็ได้เพราะเราดูด้วยไพ่ยิปซีหนึ่งใบนะคะ
อืม
หนึ่งข้อเฉพาะเจาะจงนะคะ การงานการเงินความรัก โชคลาภสุขภาพการเดินทางการศึกษาครอบคลุมระยะเวลาสามวันเท่านั้นค่ะ เรื่องดีๆจะเกิดขึ้นภายในสามวันแน่นอนและเรื่องร้ายๆจะเกิดขึ้นเพียงสามวันเท่านั้นนะคะ
เอาเฉพาะผู้มีผู้แชร์นะครับนะ
หวัดดี แชร์แล้วค่ะแป้งวันนี้จะมีโชคลาภหวยลาวไหมคะ
คุณแป้งมีแชร์จริงครับผมดูแล้วนะคนผมจะตอบเฉพาะคนที่มีแชร์จริงๆนะครับไม่มีนะครับนะไม่มี
ใช่ ใช่ มีไหม เฮ้ย
นะวันนี้ไม่มีนะครับพูดตรงๆนะครับนะไพ่แฮงแมนไพ่แบบนี้ไม่ดีนะครับนะอ่ะไปต่อครับ
แชร์แล้วก้อยสามสิบเก้าคนรักที่เรารอ เขาจะกลับมาภายในกันยานี้ไม่เราดูสามวันค่ะภายในสามวันนี้กลับมาไหม
สามวันนี้มีโอกาสวนเวียนนะอืม
กลับ เสาร์วันนี้กลับ
เราดูแค่รายสามวันนะครับ
หรือว่าหรือว่าอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไปทางที่ดีขึ้นนะคะ ดีขึ้น
อืม
เหวียนห้าห้าสิบสี่นะคะ
ไม่มีผู้แชร์นะครับนะ
ยังไงต้องไปแชร์ก่อนนะคะ แชร์ก่อนแล้วค่อยพิมพ์นะคะ เถอะเอ้ยคุณแหวนคะ คุณแหวนก็ต้องพิมพ์ก่อนด้วยนะคะ แหวนการงานค่ะ ว่ายมายังไงแต่ไม่ยอมแชร์ให้เรา
ถ้าไม่มีผู้แชร์ถือสละสิทธิ์ไปทั้งหมดนะครับโดยธรรมชาตินะ เราตอบให้ไม่ได้นะครับเพราะไม่มีผู้แชร์ เดี๋ยวผมจะทำผู้แชร์ให้ดูก่อนแล้วกันสักห้าครั้ง นะ แล้วเดี๋ยวให้สังเกตดูว่าผู้แชร์เขาแชร์กันยังไง นะเออ อ่ามาละกดแชร์แล้ว
มาแล้วค่ะเหวียนแชร์แล้วค่ะ ถามได้เลยค่ะ แชร์แล้ว ชื่อเล่นคำถามนะคะ
เหวียนจะมีโชคไหม
คุณแหวนก่อน คุณแหวนก่อนอ่ะ
เอาเหวียนก่อนมาเหวียนเหวียนพิมพ์ไปแล้วเอาเหวียนมีโชคไหม มีโอกาสมีโชคนะคุณเหวียนนะเอาคุณเหวียนไปก่อนนะ
คุณเหวียนห้าสิบสี่จะมีโชคลาภไหมคะ ได้ไพ่อะไร อ๋อ มีโอกาส แต่จะได้หรือไม่นั้น
อืม
ฟันธงเลยจ้ะครับ
ได้ เอาแหวนการงานค่ะแชร์แล้ว
อ๋อเดี๋ยวก่อนนะหาก่อนแหวนการงานแชร์แล้วใช่ค่ะ
มีแต่ปัญหาครับนะ มีแต่ปัญหาครับ
การงานทุนระวังขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงานหรือใครที่ทำงานนะคะ เจนยี่สิบเอ็ดปีคนชื่อลีจะติดต่อมาไหมคะ
เดี๋ยวติดต่อมาครับไพ่ว่าติดต่อมา
จะได้คุยกันนะไพ่ขึ้นอย่างนั้นนะคะ
กดแชร์ออกไปแซ่ แล้ว คนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์
กดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูและพิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามขออายุมาด้วยก็ดีนะคะ
แชร์แล้ว
แต่ไม่ต้องบอกวันเดือนปีเกิดนะคะ เพราะว่าดูด้วยไพ่ยิปซีหนึ่งใบค่ะ อิ่มเอมสำราญ ได้ไพ่อิ่มนะอิ่ม อ่ะ สับใหม่เพราะเปิดแล้วหนึ่งใบ หรือว่าไม่ต้องสับแล้ว เพราะว่าอาจารย์เขาก็ไม่เห็นอยู่ดี
ไม่ต้องสับสับไปแล้ว
ข้างหน้าเป็น The World ด้วย โอ้โห ฤาษีออกบ่อยจัง อ่ะ อันนี้ละกันตรงเนี้ย อืม ถึงไหนละ แหวนใช่ไหม
อืม
เจน ยี่สิบเอ็ด ปี คนชื่อลี ถามแล้วใช่ไหม
ติดต่อมาสามเหรียญ
จะได้คุยกัน
นะ เอาละ
เอาเร็วใครเข้ามาแล้ว
เดี๋ยวดูเวลาก่อน หกนาทีกว่าเอานะ ติดต่อนะครับนะดูดวงตรวจองค์ตรวจเทพกับท่านอาจารย์โอผู้มาเป็นประธานได้ที่ท่านประธานเบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ เก้า สอง หก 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 ห้า แปด ไอ ดี ไลน์ เอ เจ ที โอ พี หนึ่ง หก ครับนะ
สนใจดูดวงอย่างละเอียดถามไม่อั้นไพ่ยิปซีไพ่เทพพลังจิตตรวจองค์ตรวจเทพรับขันครูณหน้าทองสาริกาลิ้นทองเสริมดวงเสริมราศีพิธีกรรมทุกชนิดตั้งศาลถอนศาลบวงสรวงเปิดกิจการร้านค้าโรงงานโรงแรมจำหน่ายเทวรูปเครื่องรางของขลังวัตถุมงคลต่างๆและเศียรครูค่ะ
นะตามนี้นะครับนะ Facebook โอ้ สิริกร อภิรัตน์เบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง หก สี่ ห้า ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า สอง เก้า สอง หก หนึ่ง ไอ ดี ไลน์ โอ้ สิริ หนึ่ง ห้า
คือคุณเดรี่เชอรี่ถามเรื่องลูกนะคะ
อืม
ว่าลูกจะไป อังกฤษไปส่งลูกจะราบรื่นไหมลูกไปเรียนต่อม สี่ ถามเอาโดนวันเกิดโรนิตวันนี้เกิดลูกมาให้ด้วยเนี่ย
อืม
เราบอกแล้วดูไพ่ยิปซีนะคะ แล้วดูคนละหนึ่งข้อนะคะเรื่องตัวเอง
อ่ะ อืม
ดูคนละหนึ่งข้อเรื่องตัวเองนะคะการงานการเงินความรักโชคลาภสุขภาพการเดินทางการศึกษา แต่ดูเรื่องของตัวเองอะ
เอาเป็นว่าคุณจะไปส่งสำเร็จไหมเอาแค่เนี้ยนะ
เอาไง
นะผมตีย้อนเลยนะถ้าคุณบอกจะไปส่งลูกผมบอกจะไปส่งสำเร็จไหมเอาแค่เนี้ย นะไพ่เดทครับบอกได้แค่นี้ครับนะเพราะว่ามันเป็นคำถามของลูกมันไม่ใช่คำถามของคุณแต่ไพ่คุณบอกว่าดวงคุณไม่ดีช่วงเนี้ย ผมตอบแค่เนี้ยนะว่า
เดทเลยนะ
เออไพ่ดวงคุณไม่ดีนะ
บอกแล้วไงก็ไม่ไม่ค่อยอยากจะตอบให้เขาว่ารู้สึกมาตั้งแต่แรกแล้วอะ
อืม ไปทำบุญหน่อยก่อนก่อนจะไปอ่ะ นะไปทำบุญเสริมดวงเสริมราศีหรือจะให้
แต่เดทก็แปลว่าต่างประเทศได้
เอ่อต่างถิ่นต่างแดนนะ
อืม
นะหรือจะบูชาท้าวเวสสุวรรณนะโดยท่านอาจารย์โอผู้มาเป็นประธานก็ได้เปิดให้เช่าบูชาแล้วเพียงองค์ละเก้าสิบเก้าบาทเพียงเท่านั้นมีค่าส่งเพียงห้าสิบบาทติดต่อสอบถามเช่าบูชาได้ที่ ท่านอาจารย์โอ
คุณผักค่ะยี่สิบสามนะมีผู้แชร์แล้วนะ
อืม อืม อืม
จะมีคนมาคุยแบบจริงจังไหมคะ
ว่าตามหน้าไพ่ไปเลยนะครับ คุยแบบเพื่อน
คุยคุยคุยค่ะคุย
นะ
มีคนมาคุยแบบจริงจังค่ะ
นะ โดยท่านอาจารย์โอ
เนี่ยอันนี้แหละได้คุยกันแน่นะคะ
นะ โดยท่านอาจารย์โอนะครับนะ ผู้มาเป็นประธานนะ
เดี๋ยวนี้คนสมัยใหม่เขาคิดว่า
เขาคุยกัน เขาคุยกัน
เขาเขาเขาคิดว่าคุยกันก็คือเป็นแฟนกัน
อืม แต่จริงๆการคุย
แต่จริงการคุยกันใครจะคุยกับใครก็ได้ สมมุติโอ้เนี่ยมีแฟนเป็นอาจารย์ท็อปเนี่ย โอ้จะไปคุยกับใครก็ได้ไปกับเพื่อนกับแม่กับพี่กับน้อง
อืม
กับใครก็คุยก็คุยก็คือคุย คุยก็คือคุยคบก็คือคบ
เออ
ใช่ไหมอาจารย์ท็อป
ใช่
คนสมัยเราเขาไม่ได้พูดกันแบบนี้นะ
เขาไม่ได้พูดกันแบบนี้ อืม แปลกเหมือนกันนะอ่ะ
เอาใหม่ค่ะเอาไม่ใช่ใหม่คนต่อไป มิ้นสามสิบหกการเงินจะดีขึ้นไหมคะ
ว่าตามหน้าไพ่นะครับ สามวันนี้เป็นยังไงมีแต่ปัญหาครับช่วงนี้ครับ ให้สวดพระคาถาเงินล้านในการเสริมดวงเสริมราศีจะแนะนำวิธีสวดโดยท่านอาจารย์โอ
การเงิน
นะ อ่ะ มียี่สิบห้า
มี่ค่ะยี่สิบห้า
อืม
ผู้ชายชื่อเอกจะทักมาขอคืนดี หรือปล่อยให้ความสัมพันธ์นี้จบลงคะ
ดูตามหน้าไพ่ไปนะครับ หน้าไพ่พระครับ นิ่งสงบสยบความเคลื่อนไหวครับ ไพ่พระไม่ได้ดีต่อความรักครับผมนะ
ถ้าอยากให้ความรักดีขึ้นแก้เคล็ดหน่อยนะคะกินถือศีลกินเจ กินมัง
หรือบูชาอินมหาเสน่ห์เมตตามหานิยมโดยท่านอาจารย์โอ
หรือ ได้ได้ เอามาดูไหมล่ะ
อาจารย์โอหยิบมาเออ นั่นแหละ
เอามาอันไหนละเยอะแยะเลยหลายองค์
นะอินมหาเสน่ห์เมตตามหานิยมโดยท่านอาจารย์โอ
นี่ค่ะ
ผู้มาเป็นประธานก็ได้เปิดให้บูชากันแล้ววันนี้
อันนี้แบบของอาจารย์ท็อปเนี่ยจะเป็นสีทองนะคะ
เขาเรียกหล่อโบราณ
แล้วก็อันนี้นะคะ
อันนี้ อันนี้
อันนี้แบบใหญ่
อันนี้แบบบล็อกใหม่ครับ รุ่นสมัยใหม่ครับนะ นะ
ใหญ่เต็มสูตรนะคะอ่ะ
อืม
แล้วก็แบบนี้นะคะ เล็กจิ๋ว
อืม
เล็กจิ๋วเนี่ยราคาจะถูกหน่อย ถูกกว่าถูกกว่าของคนอื่นเขาเรียกอะไร ถูกกว่าเนี่ย ถูกกว่าอันเนี้ยนะถูกกว่าอันเนี้ย
อืมอืม
แล้วก็ถูกกว่าอันนี้อีกนะคะ อันนี้นะ ถูกกว่าทุกอย่างนะคะ
อืม
แต่ก็ราคาเนี่ย ราคาเนี่ย ก็จะตามคุณภาพนะคะ ถ้าอยากให้คนรัก คนรอบตัวเมตตารักใคร่เอ็นดู
อืม
พกอินเนี่ยค่ะ สุดยอดนะคะ
อืม
คนเอ็นดูหมด
อืม มาครับ กดแชร์ออกไปเพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ เมื่อแชร์ออกไปแล้วเพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์แล้ว เมื่อแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่นและตามด้วยคำถามนะครับ อืม มาแซ่เดี๋ยวดูเวลาก่อนนะเวลา เวลาก็ได้หมดลงแล้วโดยมีท่านอาจารย์โอมาเป็นประธานนะ
ต๋อมแต่ไม่มีผู้แชร์ค่ะ
ไม่มีผู้แชร์
กันยายนหนึ่งกันยายนนี้จะมีโชคลาภไหมไม่แชร์ให้เราก่อนหรอ
ไม่มีผู้แชร์นะครับนะเออ
จะถูกหวยทั้งทีเนี่ยจะไม่แชร์ก่อนนะคะ
เออ นะ
แล้วก็หมดเวลาแล้วด้วยเนี่ย
อืม
เดี๋ยวเราจะไปที่เพจ
อืม
สหวิทยาโหราต่อนะคะ
กดแชร์ออกไปแซ่
รอเข้ามา
ให้โอกาส
เอาให้โอกาสคุณต่อมนะคะ
ให้โอกาสแชร์ก่อน
แชร์ก่อนแล้วถามมาค่ะ
อืม นี่ให้โอกาสเลยนะ เออ ถ้าไม่มีผู้แชร์ผมถือว่าสละไปเองนะครับ นะ เวลามันหมดแล้วแหละ นะ จะให้โอกาสแชร์
อืม
ถ้าไม่แชร์ภายใน
ถ้าถ้าเป็นอย่างเงี้ยรอมาเรื่อยๆอย่างเงี้ย เราเราก็จะทำรายการจบช้า
เอาละผมไปแล้วนะ ผมรอคุณแล้ว ถือว่ารอไปแล้วจบแล้ว
รอรอตั้งนานแล้วเนี่ย
อืม